อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะคะ มีคนถามซินแสว่าทำไมเวลาเราวิเคราะห์คนนะคะทำไมต้องดูที่ระหว่างคิ้วและคิ้วก่อนเสมอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันนะคะ ตำแหน่งระหว่างคิ้วนะคะ ในภาษาจีนกลางนะ เราเรียกว่ามิ่งกงนะคะ หรือภาษาไทยเนี่ยจะเรียกว่าลัคนาแห่งชีวิตนะคะ ตำแหน่งตรงนี้นะคะยังสอดคล้องกับลักษณะของตัวปาจื้อนะคะ ซึ่งเป็นถนนชีวิตของฟากฟ้าเนาะ หรือพลังแห่งวันเดือนปีเกิดค่ะ ตำแหน่งมิ่งกงตัวนี้นะคะ หรือว่าวังชีวิตเนี่ยตามตำราโหงวเฮ้งทั่วไปนะคะ เขาบอกว่าหยินหยางจะต้องสมดุลนะคะ จะต้องกว้างอย่างน้อยประมาณ สอง นิ้วมือด้วยกันนะคะ ซึ่งตำแหน่งตรงนี้นะคะใช้อ่านอะไรนะคะ ตำแหน่งของมิ่งกงหรือตำแหน่งระหว่างคิ้วนะคะ ใช้อ่านอะไรนะคะ ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่แสดงออกถึงจิตวิญญาณนะคะ เป็นพลังงานแห่งความเป็นหยางเนาะ แสดงถึงจิตวิญญาณ จิตวิญญาณตรงนี้ก็คือ เอ่อความเข้าใจของคนคนนั้นนะคะ ภาพลักษณ์การแสดงออกจิตวิญญาณค่ะ ดังนั้นนะคะ บางทีคนเราเนี่ยอาจจะงงว่าระหว่างร่างกายกับวิญญาณอะไรเป็นพลังงานหยางนะคะ ตามหลักปรัชญาอี้จิงนะคะ วิญญาณนะคะ หรือจิตวิญญาณเนี่ยเป็นพลังงานหยาง ส่วนร่างกายเราเป็นพลังงานหยินค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเอ่อร่างกายของคนเราเนี่ยนะคะ ขับเคลื่อนด้วยหัวใจนะคะ หัวใจสั่งร่างกายจึงทำงาน ดังนั้นเนี่ยเอิ่มความรู้สึกนึกคิดนะคะ หรือจิตวิญญาณเนี่ยจึงเป็นพลังงานหยางนะคะ ดังนั้นนะคะ ตำแหน่งตรงมิ่งกงหรือลัคนาเนี่ยนะคะ ใช้ในการอ่านจริตของคน ใช้ในการอ่านทัศนคตินะคะ ว่าคนนี้ทัศนคติแคบ ทัศนคติกว้าง เป็นคนที่มีความ เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือเปล่า หรือเป็นคนที่เห็นแก่ตัวหรือเปล่า หรือบางครั้งเนี่ยเป็นคนที่ทัศนคติหรือวิชั่นไม่ค่อยดีนะคะ เราก็ใช้ในการอ่านวังชีวิตด้วยนะคะ และเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายเราก็อ่านที่วังชีวิตหรือตำแหน่งระหว่างคิ้วเช่นเดียวกันนะคะ ตำแหน่งหน้าผากเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าท้องฟ้านะคะ เราเรียกว่าเทียนเทงเนาะ ดังนั้นเนี่ยตำแหน่งของหน้าผากควรจะต้องสว่างและพลังงานที่จะรับโอกาสดีๆนะคะ เราก็ต้องดูที่วังชีวิตเช่นเดียวกัน ก็คือตรงระหว่างคิ้วนั่นเองนะคะ ดังนั้นวังชีวิตแตกหรือคนดวงตกนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้ววังชีวิตจะเสียนะคะ หนึ่งเลยมีเส้นฟ้าผ่ากลางวันชีวิต นั่นก็คือบริเวณริ้วรอยตรงๆนะคะ เราเรียกว่าริ้วรอยเฉียนเฉี่ยวหรือริ้วรอยฟ้าผ่านะคะ อันเนี้ยบ่งบอกว่าธุรกิจการงานหรือชีวิตส่วนตัวเนี่ยนะคะ การเงินเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ ดังนั้นนะคะ การแก้ก็แนะนำให้ตั้งสตินะคะ ใช้ในการแก้ปัญหา แล้วก็ถ้าปรับโหงวเฮ้งเนี่ย ซินแสก็แนะนำนะคะ ให้ไปโบท็อกซ์นะคะ จะดีที่สุดนะคะ และอย่าฉีดสารเหลวใดๆนะคะ เข้าสู่ใบหน้าเข้าสู่ร่างกายอันนี้จะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ค่ะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของวังชีวิตนะคะ ในตำราปาจื้อเนี่ยนะคะ ก็จะมีการคำนวณนะคะ ระหว่างปีเดือนวันยามหรือเวลาเกิดเนี่ยได้ส่วนตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งที่เรียกว่ามิ่งกงนะคะ ตำแหน่งมิ่งกงนะคะ มิ่งนะคะ แปลว่าชะตาชีวิตนะคะ มิ่งกงแปลว่าวังแห่งชะตาชีวิต นั่นก็คือภาพลักษณ์จิตวิญญาณที่คนคนนั้นแสดงออก ดังนั้นเนี่ยตรงบริเวณระหว่างคิ้วอะค่ะ ใช้ในการอ่านนะคะ ทัศนคตินะคะ ความคิดของคนคนนั้น การเปิดรับฟังความคิดเห็นนะคะ ความใจดีมีเมตตา ดังนั้นเนี่ยเราจะ เมื่อเราดูข่าวค่ำนะคะ หรือข่าวอาชญากรรมเราจะเห็นได้ว่า โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนที่นะ ก่อคดีหรือทำอะไรที่ไม่ค่อยดีอะค่ะ ลักษณะของวังชีวิตเนี่ยนะคะ หรือระหว่างคิ้วจะค่อนข้างแคบ แล้วก็ เอ่อ ขนคิ้วอะค่ะ มักจะชี้ฟ้าอยู่เสมอนะคะ อันเนี้ยเป็นลักษณะที่ไม่ดีนะคะ ส่วนขนคิ้วที่ชี้ฟ้านะคะ ก็คือทำลายเขาเรียกว่าอะไร วังโชคลาภคุณธรรมเนาะ เพราะตำแหน่งเหนือคิ้ว หนึ่งถึงสอง นิ้วมือคือวังโชคลาภคุณธรรม หรือการได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาเราวิเคราะห์คนหรือเวลาเราดูคนเนี่ยนะคะ ก็จะต้องดูวังชีวิตเป็นหลักทำไมที่ซินแสพูดบอกว่าต้องดูวังชีวิตและคิ้วด้วยนะคะ คิ้วนะคะคือพลังงานของธาตุไม้ คือพลังพลังงานของมังกรนะคะ ธาตุไม้ก็คือมังกรเนาะ มังกรอยู่ทางทิศตะวันออกนะคะ มังกรที่เป็นธาตุไม้นะคะ ธาตุไม้คือปราณแห่งพลังงานเมตตาธรรม ดังนั้นคนคิ้วสวยนะคะ แล้วก็คิ้วเรียงตัวเป็นระเบียบ มักจะเป็นคนที่เรียนรู้เก่งจิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างรับผิดชอบในตัวเองสูง และคิ้วต้องยาวคลุมปลายตานะคะ จัดเป็นสิ่งที่ดี ดังนั้นถ้าใครนะคะ คิ้วไม่ค่อยสวยนะคะ วางชีวิตไม่ค่อยดี ก็บ่งบอกว่าช่วงนั้นนะคะ อารมณ์คุณไม่ค่อยคงที่ การแสดงออกระหว่าง จิตวิญญาณคุณกับภาพลักษณ์และการกระทำเนี่ยมันไม่สอดคล้องซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างยากค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงเป็นด่านแรกเลยทำไมการมองคนจะต้องพิจารณาตรงวังชีวิตและคิ้วก่อนนะคะ เราก็จะดูในเรื่องของจิตวิญญาณ ทัศนคติและการเปิดกว้างต่อผู้คนหรือการเขาเรียกว่าความใจดีมีเมตตามโนสำนึกอะค่ะ แล้วก็ดูที่วังชีวิตหรือตรงระหว่างคิ้วนั่นเองนะคะ ดังนั้นคิ้วกับวังชีวิตมันติดกันจึงต้องพิจารณาสองอย่างนี้นะคะ และถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเมนต์นะ เราจะเอาความรู้ในเรื่องของปาจื้อเนี่ยเชิงบริหารเนี่ยค่ะมาให้กับผู้ฟังทุกคนทุกช่องทางนะคะ และใครที่ตามคลิปตงฟางซินแซก็เตรียมตัวรับความรู้แบบเยอะๆเลยจากนี้ความรู้ฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งปาจื้อหรือแต่ละวิชาทั้งเก้านะคะจะนำมาเผยแพร่สู่ท่านผู้ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ